สวัสดีครับผม เจมส์หากินทั่วทีปนะครับ วันนี้หาใส่แง้บนะครับผม หาดักกบนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับผม ไปตกปลากับไปอยู่นะครับ แต่ว่ามันบ่คือนะครับผม มันมีแต่ปลาขาวนะครับ ปลาตะเพียนนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ก็ว่าสิไปอีกอยู่นะครับผม มันเป็นบ่อเหมาหมู่บ้านนะครับผม ก็เลยว่าว่างๆครับผม หาใส่แง้บนะครับ มาทบทวนความหมานนะครับผม ว่าเฮาสิหมานอยู่คือเก่าบ่นะครับผม รอบที่แล้วก็ได้ไปหลายอยู่นะครับ ไป แต่เบิ่งรอบนี้ครับผม หาใส่กันครับผม ทันได้ไปใส่เลยครับผม ฝนตกครับ เห็นลุงไหมครับผม ลุงอยู่ใกล้ๆนะครับ นะครับผม นี่ครับ ลุงนะครับ <laughs> นั่นเดี๋ยวจะอยู่ฝนตกเหรอครับผม ดูว่า โอ้ย ดูทางหนุนตกแฮงเลยครับผม นี่หม่องที่เขาจะใส่นะครับ สาหม่องเก่านะครับผม ไป ฝนตกบ่ย่านครับผม หาใส่ต่อครับ โอ้ ฝนตกนะครับผม หลังแรกเขาครับ ตรงทางลงมาเลยนะครับผม เปียกเบิดครับผม โอ้ ฝนตก โอ้ น้ำ โอ้ย ขออภัยนะครับผม เปียกเบิดนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ่ายใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งนะครับผม ขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วครับ หลังที่สองครับผม ใส่คนละมุมครับ มุมนึงกับมุมนี้นะครับผม เดี๋ยวมันมีสาหน่อยอยู่ข้างหลังนี่ เดี๋ยวไปใส่ในสาข้างหลังอีกครับผม เอาละครับผม เอามากันอีกสาครับ จำได้ปะครับ หม่องตรงนี้นะครับผม ที่ว่ากบใหญ่ดันแง้บออกนะครับ สิใส่ไว้นี่หลังหนึ่งนะครับผม แล้วก็สิไปใส่ในไฮ่นานะครับ สองหลังครับ หน้าท่อ แล้วก็ข้างๆไฮ่นาตรงนี้นะครับผม เป็นสามหลังนะครับ แล้วก็สิไปใส่แถบๆสวนผมนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวใส่ก่อนนะครับ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะครับผม เอาครับผม ตอนนี้ก็ใส่ไปได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้ใส่ไปแล้วห้าหลังนะครับผม เหลืออีกหลายอยู่นะครับ มีอีกอยู่หกนะครับผม สิไปแถวๆสวนนะครับ แล้วก็มีสาอยู่สวนนำนะครับผม ก็ฝนตกนะ กล้องบ่รู้ว่าสิชัดบ่นะครับ มันอาจจะเป็นมัวๆนิดนึงนะครับผม ไป เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเช้าเลยนะครับผม ผมฟ้าวใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวฝนจะมาอีกแล้วนะครับผม เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ยามเงียบนะครับผม บรรยากาศเย็นๆเลยครับวันนี้ หมู่บ้านนี้ก็มีฝนลงแน่นะครับผม ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม อยู่สานี่สองหลังนะครับ มันสิจวดขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม เอาครับผม เดี๋ยวไปลุ้นหลังแรกกันครับ ดิ้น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 มีดิ้นพี่น้องมีดิ้น <laughs> อ่ะลุ้นพร้อมกันครับผม จะมีกี่แต้มนะดิ้นดิ้นแบบนี้ ว้าลุ้นพร้อมกันครับผม จักแต้มนี่จักแต้มนี่โอ้ สองแต้มครับผมตัวตรงๆเลยครับ หนึ่งสอง ตัวงามๆเลยครับผม <laughs> สองแต้มครับผม อ่ะเก็บใส่ถุงครับ มันมีตัวออกได้บ่วะ เดี๋ยวครับมันเอาออกมากินอยู่ข้างนอกเลยครับผม เรียบร้อยสองแต้มครับผม หลังแรก ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ไปลุ้นหลังนี้ครับผม หลังที่สองนะครับ อ่ะคือบดินว่า คือเป็นเม็ดเม็ดคือบดิน บ่ติงบ่ขยงขยับ แต่ว่ามีห้อยตีนอยู่นะครับผมนะครับ ลุ้นนำกันครับผม เฮ้ย โอ้บักเอฟบักเอฟ บักเอฟครับผมสามแต้มหลังนี่สามแต้มถือว่าบักเอฟเลยครับบักเอฟบักเอฟนี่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  ตัวตรงนะครับผม ฮ่าฮ่า สามแต้มนะครับบอกเลยว่ามีห้อยตีนนะครับผม รอยเท้ารอยเท้าสองข้างเลยครับ นะฮะทีเด็ดทีเด็ดบักเอฟครับผมตัวงามอยู่นะครับสามแต้มนะครับผม อยู่ที่ห้าแต้มแล้วนะครับตอนนี้ ไปใส่ถุงครับผม สามแต้มนะครับโอ้ บาลับกักบาลับกัก โอ้ตัวงามเว้ย บางนี่ตัวงามเว้ย หนักตึงเลย โอ้ เทออกบ่ได้ ตัวใหญ่หลาย 5 แต้มแล้วครับ ตอนนี้ โอ้ ตัวตรงเว้ย ตัวนี้ไหม บลักกัก บลักกัก มัดแน่นๆ นะครับผม เพราะว่าบ่ได้หักขาไว้นะครับ ครับผม ตอนนี้มาอีกสาแล้วนะครับ สาเสร็จแล้วจัดไป 5 แต้มนะครับผม อันนี้มีอีกสาหนึ่งนะครับผม ไป เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันนะครับ สานี้นะครับผม ที่ว่าเคยมีกบมันดันออกนะครับ เบิ่งฮอยคนใส่ <laughs> โอ้ย คนใส่หลายนะครับผม ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวหามาลุ้นหลังนี้ครับผม โอ้ พี่น้อง พี่น้อง ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว นี่ จักแต้มเนาะ บั้งนี่จักแต้ม จักแต้ม บั้งใหญ่นะครับผม ตะลุ้นไปพร้อมๆ กันนะครับ นี่ครับ เห็นแต่หัวครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งนะครับผม จักแต้มนะครับผม ลุ้นพร้อมกันครับ 2 แต้มนะครับผม <laughs> 2 แต้ม หนึ่ง สองนะครับ บั้งบักใหญ่ 2 แต้มนะครับผม ยังดีนะครับผม มีตัวนะครับ ไป เดี๋ยวเก็บใส่ถุงครับผม กบมันเริ่มห่างแล้ว มีแต่กบใหม่นะครับผม อยู่นี่นะครับ รุ่นเก่าๆ ท่านได้เห็นนะครับผม รุ่นบักเอฟเอฟท่านได้พ้อนะครับ เหลือ 2 แต้มนะครับผม ลงไปแล้วหนึ่ง ลงไปแล้ว ลงไปสอง 2 แต้มนะครับ ตอนนี้ 7 แต้มนะครับผม ตอนนี้ จุดน้ำ ไปครับผม เดี๋ยวไป ลุ้นหลังอีกสองหลังนะครับผม ตรงนี้นะครับ อันนี้ 7 แต้มนะครับผม ไป เดี๋ยวไปลุ้น หลังหน้าท่อนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม อากาศเย็นๆนะครับ ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผม อากาศกำลังดีๆเลยนะครับผม อากาศกำลังเย็นๆนะครับผม เช้านี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 21 22 องศานะครับ นู่นครับผม โอ้ เขาเริ่มออกรวงแล้วนะครับผม น้ำหมอกเต็มเลยนะครับ นี่ครับผม แหยบเฮาอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ ไปลุ้นแหยบกัน จะมีแต้มไหม วางไว้ก่อน อ่ะ ลุ้นพร้อมๆกันนะครับ เบิ่งฮอยเท้าไปเลยนะครับผม น้ำมันมีน้ำนะครับ เราก็รอลุ้นพร้อมกันนะครับผม โอ้ย คือว่ามีตัวโดดเนาะนี่เนาะ ลุ้นพร้อมกันครับผม จักแต้ม อู้ อู้ เต็มเลยครับ เต็มเลย เต็มเลยพี่น้อง เต็ม เต็ม โดดเต็ม จักแต้มเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแต้มครับ บั้งนี้นะครับผม จุดจูแล้วครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่นะครับ มีแต่กบใหม่นะครับผม ตัวนี้หน่อย กบนะครับ บ่แม่นเขียดนะครับผม กบหน่อยนะครับ เอา เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับผม ใส่ถุงพร้อมกันเลยนะครับ พวกที่ 6 แต้มนะครับผม นับแต้มนะครับ ไม่ได้นับจำนวนตัวใหญ่นะครับ นับแต้มอย่างเดียวครับผม 6 แต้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 ม เอ้ย มาเฝ้าแต่ตัวน้อยๆ ไป ลงไป ไปลงไป ออกไปหมดแล้ว 13นะครับ ตอนนี้นะครับผม 13 แต้มนะครับ <laughs> ตัวหน่อยก็นับหนึ่งคือเก่านะครับผม สวยงาม สวยงาม เอาละครับ อีกหนึ่งหลังนะครับผม ตรงแกสานี่นะครับ น้ำกำลังแข็งๆ ค่อนๆ นะครับผม มาดักไว้นะครับ โอ้ มีหอยหยังหลากออกมากินนะครับ แต่ว่ากบที่มีว่า โอ้ มีหอยตีนอยู่นะครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งหอยตีนนะครับ นี่ครับผม มีหอยตีนอยู่นะครับ บริเวณนี้ครับ นี่ครับ ทางนี้มีหอยลากออกมากินพร้อมนะครับ นี่ครับ หอยเท้าครับผม อ่ะ ลุ้นพร้อมกันครับ มีตัวบ่ครับ ครับ เว้ย ตัวเดียวขอรอ <laughs> ตัวเดียวขอรอนะครับผม มันน่าสิฮู้หรือเปล่านะครับผม มันเห็นมันหอยลากออกมากินนะครับ ครับ ลากพวกขี้ปลาออกมานะครับผม อ่ะ หนึ่งแต้มครับ ถือว่าบ่เหี่ยวนะครับผม ถืกสู่หลังนะครับผม เก็บใส่ถุงก่อนนะครับผม นะครับผม ตอนนี้มาถึงสวนแล้วนะครับ ดูแปลงผักครับผม ธัญญาทำไว้นะครับ แปลงผักนะครับผม โอ้ บรรยากาศทุ่งนา เสียงงามๆ เลยครับผม ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ไปลุ้นแง้บเขาครับผม อีกสี่หลังนะครับผม อ่ะ ครับผม หลังแรกเขา ดิ้น ดิ้น มีหอยดิ้น มีหอยดิ้น ลุ้นพร้อมกันครับ โอ้ กี่ตัวเนาะ ดิ้น โอ้ ดิ้นแฮงแท้ โอ้ นั่น เห็นหัวแล้ว เห็นหัวแล้ว อ่ะ ลุ้นพร้อมกันครับผม สามแต้มครับผม เอา ตัวหนึ่งคือซิ่งแย่แก่ไปแล้ว อีกตัวหนึ่ง <laughs> เอา หลังนี้สามแต้มนะครับผม ไป ใส่ถุงครับ ไปครับทางนี้เดี๋ยวจะออกมาเทข้างนอกนะครับผมดักไว้ในป่านะครับ โอ้มีตัวครับผม ยางลงมาเป็นเงียบๆนะครับผม เปิดดอกไข่หัวมีตัวนะครับ3 แต้มนะครับผม3 แต้มงามๆเลยครับผม ไปใช้ถุงนะครับ ตัวงามๆเว้ยบางนี่ มีตัวงามๆเลยนะครับผม ตอนนี้ไม่รู้ว่าจักแต้มแล้วนะครับ จำไม่ได้นะครับผม น่าจะประมาณ20จะใส่อีกหลังหนึ่งนะครับ โอ้มีอยู่นะครับผม อุ้ย สามแต้มงามๆเลยครับผม ฮอยตีนนี่เต็มเลยนะครับฮอยตีนนะครับผม สามแต้มงามๆ <laughs> สามแต้มงามๆเลยครับผม มีแต่ตัวตรงๆ สอง สาม โอ้หมานแห้งครับผม มื้อนี้ ผมมาฝนตกมามันสิบ่เข้านะครับผม เข้าดีคือเก่านะครับ ไปเดี๋ยวรอลุ้นหลังสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวเอาของไว้นี้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังสุดท้ายกันนะครับผม ว่าหนาหนูนี่แถวนี้นะครับผม หนูหลายนะครับ มีตัวใหญ่นะครับผม มาดูหลังนี้ของเราโอ้ คือหมุนนี่สิ ยังมาหมุนน้อยเนาะ ยังมาหมุนวะ เดี๋ยวรอดูครับผม ยังมาหมุน อันนี้คือเหี่ยวลงไปจังซี่โอ้ ดูครับ มีฮอยเท้าอยู่นะครับผมแต่ว่าสิมีตัวเขาบ่นะครับไม่เห็นดินนะครับผม นี่ โอ้น่าจะเป็นมีแนวมานี่นะครับผมน่าจะเป็นงูนะครับ หนึ่งแต้มนะครับผม เพราะว่าเห็นอันนี้ปลาเป็นมุนๆนะครับเนี่ยครับอันนี้ตกลงไปครับตอนแรกผมมาไว้ทางเทิงนะครับผม ยังดีมีหนึ่งแต้มมานะครับผม แต่ว่าปักกองลองไปแล้วนะครับผม <laughs> จะว่าเขาถึกสู้หลังนะครับ ของแท้นะครับผมเนื่องในว่าถึกสู้หลังนะครับ โอ้เขาถอกงามๆเลยมีเสียงปลาปูปิ่มๆในให้นะนะครับผม อันนี้เป็นพวกปลาช่อนน้อย ปลาเข็ง โอ้ เบิ่ง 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 น้ำกระเพียบ พวกปลาน้อยนะครับผม เพราะว่าน้ำหัวตะมีนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันครับผม เอานะครับ สรุปผลงานวันนี้นะครับผม น่าจะประมาณ 2 โลกว่าๆ นะครับ กบนะครับผม มีใส่กำลังงามเลยนะครับผม งามปื้อๆ เลยครับ <laughs> หลายแฮงนะครับผม ไป ยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดถุงให้ดูนะครับผม ใส่งามกับมีนะครับ กบมีตัวสวยๆ เลยนะครับผม หมานแท้นะครับ ใส่แง้บไปเก้าหลังนะครับผม กบก็น่าจะประมาณ 2 โลนะครับ หมานครับผม สุดยอดแฮงนะครับ อ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม อ๋อ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจด้วยนะครับผม เพจ Facebook นะครับ เจมส์หากินทั่วทีปนะครับผม กดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพจเพิ่งสร้างใหม่นะครับ ไป ผลงานของเรา หมานนะครับผม เดี๋ยววันเสาร์ครับผม ไปตกปลานะครับ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นี่ครับผม มีตัวงามครับ โอ้ โบโบครับตัวนั้น งามๆ นี่ครับ เต็มเลยนะครับผม <laughs> สุดยอดครับผม แตงโม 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 <laughs> สนใจนะครับ สงสัยว่ามันนี่หยังนะครับผม เอาป่ะ ดมบ่นี่ แม่นหยังนี่ ฮู้จักบ่นี่ อีหยังนี่ กินได้บ่ <laughs> กินบ่ได้ดอก มันเหม็น อยู่ที่สวนยงยุทธนะครับผม เถียงนาน้อย นาหนูก็นี่แหละครับผม ตั้งแคมป์ทั้งนี้นะครับ ลงไปหาในนี่นะครับผม ไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ